ชื่นชมเรื่องการปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นไม่ได้เจาะจงเรื่องของตำรวจดีเด่นหรือการเป็นชื่นชมตัวบุคคลคุณผู้ชมครับ ฟังคำชี้แจงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วพรุ่งนี้มาตามกันต่อกับคดีนี้เดี๋ยวช่วงนี้เราพักแป๊บเดียวแล้วช่วงหน้าพาไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราช คุณพ่อช็อกเลยนะฮะลูกสาวตัวเองเป็นครูแล้วปรากฏว่า ถูกกดดันให้ต้องลาออก ได้แค่วันเดียวลูกสาวผูกคอตายอยู่ในบ้านเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้กันฮะ
โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบติดกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวาย
วงศาคณาญาติทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 21:45 น.ทาง amarintv HD ช่อง 34
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
จากเซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลกสู่เซรั่มผิวรอบดวงตา ใหม่ L'Oreal Paris Hyaluron Eye Serum ด้วย 2.5% ของไฮยาลูรอนและคาเฟอีน พร้อมลูกกลิ้ง3หัวพิเศษ ริ้วรอยดูลดเลือนใน 2 สัปดาห์ ใต้ตาดูกระชับอ่อนเยาว์ใหม่ L'Oreal Paris Hyaluron Eye Serum
เพราะเราคู่ควร
ถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่จัมโบ้ก็ไม่เหมือนกับเรา เขามีพลังเยอะกว่า หาของอร่อยได้เร็วกว่าใครด้วย เลือกเพดิกรี ครบคุณค่า ให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆ
เพราะเข้าใจในความต่าง ดูแลเขาด้วยเพชรดีกรี
ลดกระหน่ำกลางปีกับงานแสดงเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์อัดแน่นครบเครื่องทั้งคุณภาพและราคา เฟอร์นิเจอร์โชว์ 2023 10-18 มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White All 2 สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน 3 วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
ขอบคุณคนไทยทุกคนที่ช่วยกันเก็บ วันนี้หลายล้านต้นจากมือคุณ จะถูกปลูกจริงโดยกลุ่มปตท.บนผืนป่าใหม่ 2 ล้านไร่ ต่อยอดจากผืนป่าเดิม ช่วยเพิ่มการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก เพื่อโลกที่ยั่งยืนของเรา
ที่สุดของไบรท์ เหนียวสุด แน่นสุด หนึบสุดๆพาวินวอชอัปเกรดใหม่ ชนะครับเหนียวแน่นหนึบสะอาดหอมติดผ้านาน 30 วัน เชื่อไบรท์ใช้เลย ฟินทุกกลิ่น พร้อมวินทุกคราบ
เจอกันปีทรงใหม่ สวมง่าย กระชับขึ้นด้วย 3D Protection ซึมเร็วขึ้น 2.5 เท่า ทรงใหม่คลายกังวล เรื่องสวมยากไม่กระชับ ใส่ความสุขทุกวัน
โครงงานถึงไหนแล้วครับ
ทำอยู่ครับ
ดื่มสกอตคิดซุปไก่สกัดรสช็อกโกแลต มากกว่าแค่นม เพราะผสานคุณประโยชน์ของซุปไก่สกัดพร้อมมีไทโรซีน และใหม่กลิ่นสตรอเบอรี่ ดื่มเลย
นี่คือสกินแคร์ที่ care skin Power C Care Skin ให้ผิวดู bright red Care Skin ให้ผิวดูใส firm Naturally ageless Care Skin ให้ผิวดูกระชับอ่อนเยาว์ตัวจริงเรื่องสกินแคร์ Oriental Princess ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
ยันฮีวิตามินวอเตอร์ถูกคิดค้นขึ้นโดยโรงพยาบาลยันฮี แต่เราคิดว่าคุณค่าดีๆ มีได้มากกว่าที่เคย น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200%ต่อขวด วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ยันฮีวิตามินวอเตอร์
New Nissan Kicks e-Power เร่งแรง เร้าใจ มาพร้อม Wireless Charger มั่นใจโดยการรับประกันระบบ e-Power 5 ปี และแบตเตอรี่ 10 ปี New Nissan Kicks e-Power
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน
ขอให้ชีวิตปัวปัง
ขอสิ่งดีๆแล้ว อย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วย ดีน่างาดำ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ 2 เท่าจากสูตรเดิม
พี่เบลล่าคนสวย
ดีน่า ประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
การเสียวฟันนะคะเกิดจากการที่มีสิ่งกระตุ้นค่ะ ทานของร้อนเย็นหวานฟันนะคะได้รับการสัมผัสแล้วก็รู้สึกถึงความเสียวแปลบๆจี๊ดๆหากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ Sensodyne Multi Care ออกแบบมาเพื่อคนที่เสียวฟันโดยเฉพาะค่ะ ช่วยลดการเสียวฟันได้ก็เป็นสูตรที่ใส่โพแทสเซียมไนเตรตนะคะและเสริมฟลูออไรด์ช่วยปกป้องทำให้ฟันแข็งแรง พิสูจน์แล้วนะคะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ
นี่ไม่ใช่เซรั่มบำรุงผิว แต่เป็นเซรั่มเปลี่ยนสีผม ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ดครั้งแรกของเซรั่มเปลี่ยนสีผมจากโลแลนเหนือกว่าด้วยสารสกัดควีนัวและ Botanical Oil Complex เปลี่ยนสีพร้อมช่วยบำรุง สีผมสวยเสมอทุกเส้น ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ด
ชีวิต อาจไหลไปตามกระแส แต่อย่าลืม ตัวตนของตัวเอง คงเสน่ห์เฉพาะตัว เหมือนความหอมอร่อยลงตัว ของซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 ซุปเปอร์มั่นใจกับเสน่ห์เฉพาะตัว
ลดกระหน่ำกลางปีกับงานเซลล์เครื่องใช้ไฟฟ้าครั้งยิ่งใหญ่ โปรจัดหนักลดจัดเต็มในงาน Electronics Mid Year Sale 10-18 มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายใน1 นาที เย็นไวมาก เย็นแบบเต็ม max ไดกิน
นี่คือโอกาสที่ OR ร่วมสร้างให้เกิดขึ้นจริง และเราจะทำให้ตัวเลขเหล่านี้เพิ่มขึ้นต่อไป เพื่อความเป็นอยู่ เพื่อการเติบโต เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีมากกว่าเดิม OR
ซื้อแอร์ไดกินได้ลุ้นทุกสัปดาห์ ลงทะเบียนขยายรับประกันฟรี พร้อมลุ้นรางวัลรวมกว่า 5 ล้านบาท ถึง 30 มิถุนายนนี้ไดกิน สูตรใหม่ Nescafe Espresso Roast ซองเขียว เข้มพร้อมบวก เข้มโรบัสต้า บวกหอมอาราบิก้า บวกเป็นเอสเปรสโซ่เข้มๆบวกกลมกล่อมนม บวกชงง่าย บวกฟินกว่าเดิม Nescafe Espresso Roast สูตรใหม่
พร้อมบวกสักซองไหมครับ สวัสดีครับคุณแม่บ้านทุกท่าน คุณเจอปัญหาอะไรบ้างในการซักผ้า
คราบฝังแน่น ผ้าหมอง แบคทีเรียและกลิ่นอับ
ลองใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ ดูคราบต่างๆ นี่สิ ใช้ผงซักฟอกแล้วเติมด้วย Vanish เพียงหนึ่งช้อน ที่มีพลัง Oxy Action ถึง 10 เท่า เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้ผ้าสีดูสดใส แบคทีเรียและกลิ่นอับเหรอ ใช้ Vanish ที่ได้รับการรับรองโดย Dettol Vanish ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9%และช่วยลดกลิ่นอับ เพียงหนึ่งช้อนคงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
สนับสนุนโดย ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน แผลสดแผลที่มีหนอง ใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน ยันฮีวิตามินวอเตอร์ น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200%ต่อขวด สบู่เบนเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาครับคุณผู้ชมครับ พาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วคนเป็นพ่อเนี่ยหัวใจแหลกสลายเลยนะฮะเมื่อลูกสาวเป็นคุณครูแต่ปรากฏว่าถูกบีบให้ต้องลาออก แต่ที่พ่อช็อกคือผ่านไปแค่วันเดียวเท่านั้นเอง ลูกสาวผูกคอแล้วเสียชีวิต นี่คือภาพของคุณครู